สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีหาที่อยู่และเบอร์โทรที่จะใส่ในระบบ keta นะคะ โดยที่เราไม่ต้องจองโรงแรมไปก่อนล่วงหน้านะคะ แต่เราสามารถหาที่อยู่และเบอร์โทรมาใส่ในระบบได้ก่อน และเดี๋ยววันที่เราระบบ keta อนุมัติ แล้ววันที่เราจะบินนะคะ ก่อนบินเราค่อยเข้าไปแก้ไขข้อมูลในระบบ keta นะคะ วิธีที่จะหาที่อยู่พร้อมเบอร์โทรยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Agoda นะคะ มาก่อน ถึงจะใช้งานได้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ระบบ iOS นะคะ เมื่อเปิดแอปเข้ามานะคะ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ที่พักทั้งหมด หน้านี้ก็จะมีที่พักข้ามคืน ที่พักรายชั่วโมงที่แสดงอยู่ใช่ไหมคะ แต่เราจะเลือกแบบที่พักข้ามคืนนะคะ แล้วก็ค้นหาเลยตรงช่องนะคะ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆเลือกเขตที่เพื่อนๆจะพักนะคะ อย่างของเราเราเคยค้นหาโซลไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็เลือกโซลได้เลย วันที่ก็เลือกไปเลยค่ะ 18 ถึง 20 เนาะ แล้วก็คลิกที่ดูราคา พอเข้ามาที่หน้านี้ปุ๊บนะคะ มันก็จะโชว์รายชื่อโรงแรมต่างๆ ให้เราได้เห็น แล้วก็เลื่อนๆดูก่อนนะคะ อันไหนราคาถูกราคาแพงต่อคืนเราก็เลื่อนๆดูไปก่อนเนาะ อันนี้สำหรับคนที่จะจองจริงๆนะคะ แต่เราจะเอาแค่ที่อยู่นะคะ เราก็เลือกอันแรกเลยละกัน The Capsule เมียงดงนะคะ ที่เราเลือก เลื่อนลงมาอีกนิดนึง เพื่อนๆเห็นตรงตำแหน่งที่ตั้งนี้ไหมคะ 31-9 TOEGYE ขีดโร 45 กิว เมียงดงโซ อันนี้แหละค่ะ คือที่อยู่แล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นพวกรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับที่พักอะไรประมาณนี้ แต่เราโฟกัสไปที่ที่อยู่นะคะ ก็แคปไปเลย ตะกี้ไม่กล้าอ่านชื่อถนนนะคะ เดี๋ยวอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า The Capsule เมียงดงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะคะ CAP อันแรกเลยนะคะ เมื่อเจอแล้ว ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ไถลงมาด้านล่างก่อน ไถไปอีก เห็น The Capsule เมียงดงหรือยังคะ ที่มันเป็นหน้าเว็บไซต์อะค่ะ ที่มีโทร เส้นทาง มีแชร์ แล้วก็เว็บไซต์ อันนี้แหละค่ะที่เราจะเข้ามาหาเบอร์โทร เสร็จแล้วไปที่ Contact เลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ รอแป๊บนึง อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ เราจะเอาแค่เบอร์โทรเฉยๆนะคะ เลื่อนลงมาอีก อันนี้เป็น address ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีเลยนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้เอาที่อยู่นะ ที่อยู่เรามีแล้ว address address เพื่อนๆเห็นตรง call us ใช่ไหมคะ ที่เป็นบวก 82 บวก 82 มันจะมี for partnership กับ for booking ให้เราเลือก for booking นะคะ for booking ก็คือสำหรับการจองอะค่ะ เราแคปไว้เลย เตรียมพร้อมที่จะใส่ในระบบ keta นี่ก็คือเบอร์โทรนะคะ หรือมีอีกหนึ่งวิธีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำตามวิธีที่ผ่านมา เพื่อนๆก็สามารถกดที่โทรได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเบอร์ใช่ไหมคะ อันนี้เพื่อนๆก็เซฟเก็บไว้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาที่อยู่ที่พักในเกาหลี แล้วก็เบอร์โทร ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าทำตอนดึกเนาะ ใกล้จะนอนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ